สี่ความลับนะคะของคนขายดีนะคะใน ไอ จี นะคะ มีคำถามยอดฮิตนะคะที่โค้ชแอดเจอนะก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะมาลงเรียน อ่า private กับโค้ชแอดนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ขายของมาสักพักแล้ว อย่างเช่นขายเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือขายของใน ไอ จี มาแบบ สี่ห้า ปีแล้ว แล้วโค้ชแอดต้องบอกเลยว่าตอนนี้พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หลายๆคนนะคะที่ช่วงนี้โค้ชแอดเจอเยอะมากชอบบ่นว่าเฮ้ยตอนนี้ค่า ad แพงโค้ชแอดต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ค่า ad แพงคนซื้อยากขึ้น แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าเขาใช้ process ในการตัดสินใจยากขึ้นเหมือนกันนะคะ จากที่แต่ก่อนเนี่ยจากลูกศิษย์ที่เคยขายของเนาะแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าแค่ยิง ad ไปยิงอะไรไปก็ขายได้ หรือว่าวันนี้โพสต์ยังไงก็ขายได้นะคะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเราจะมาขายดี อยากจะขายดีใน ไอ จี เนี่ยเราควรรู้อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเนี่ยที่โค้ชแอ้อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ สิ่งที่โค้ชแอ้อยากจะให้กับทุกคนไปเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยทุกคนต้องรู้ว่ารู้จัก branding อ่าหลายๆคนนะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ส่วนมากโค้ชอะไรอะ branding อะมันไม่จำเป็นอะอยากจะอยากจะขายของแล้วอยากจะยิง ad และอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากคนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นคนที่ยิง ad อยู่แล้ว แล้วก็โค้ชแอ้เชื่อว่าคนที่ดูโค้ชแอ้ในคลิปคลิปนี้นะก็ส่วนมากก็จะยิง ad เป็นหลักเลยนะคะ แต่วันนี้โค้ชแอ้อยากจะให้คุณเนี่ยกลับมา recheck กลับมาเช็คตัวเองก่อนกลับมาเช็คในสินค้าของคุณก่อนว่าวันนี้คุณรู้จัก branding ของคุณดีขนาดไหน การทำ branding เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ย branding เนี่ยก็คือจะช่วยให้จะช่วยให้คนเนี่ยเพิ่มการมองเห็นนะคะ อย่างเช่นวันนี้ถ้าสมมติคุณมาเป็นแบรนด์ใหม่ใช่ไหมคะ หรือคุณทำแบรนด์มาสักพักแล้วผู้ติดตามหลายๆคนเนี่ยโค้ชต้องบอกเลยว่าว่าผู้ติดตามนะ ห้าหมื่น กับผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน ทุกคนรู้ไหมว่าค่า engagement เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันสำคัญมากกว่ายอดผู้ติดตามนะ สิ่งที่มันจะทำให้แม้คุณเป็นแบรนด์ใหม่หรือคุณทำแบรนด์มาสักพักก็คือการที่คุณต้อง rebranding วันนี้คุณลองเช็คดูว่าทำไมวันนี้คุณยังขายไม่ได้คุณขายไม่ดี เพราะอะไร เพราะว่า branding คุณไม่ได้ชัดเจน การทำ branding ก็คือเราต้องสร้างความจดจำให้กับลูกค้าของคุณ การสร้างความจดจำให้กับลูกค้าของคุณประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็หลักๆเลยคือก็คือคุณแต่งภาพเป็นยังไง รูปสินค้าของคุณน่าสนใจไหม คุณเอารูปคนอื่นมาใช้ คุณก๊อปรูปในจากเว็บมา หรือว่าใครที่ขายของแบบเสื้อผ้า หรือว่าคุณเอ่อ คุณทำแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคุณคุณทำแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยคือคุณอะเป็นแบบ คนที่รับคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคุณใช้อ่ารูปของเจ้าของแบรนด์เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นตัวแทนเราไปเอารูปของ branding มาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีความ unique เราไม่ได้มีความที่เป็น original ของเราเองนะคะโค้ชแอ้ต้องบอกเลยว่าการเป็น original แบบที่เป็นแบบของเราเองเนี่ยมันสำคัญใน ไอ จี มากๆเลยหลายๆคนที่ขายของมาน้องๆอย่างเงี้ยที่มาถามโค้ชแอ้เยอะเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็คือเราก็ไปเอารูปจาก branding เขามาใช่ไหมบางทีเนี่ยโค้ชแอ้บอกเลยว่าอย่าเอารูปของแบรนด์เขามานะเพราะว่าเวลาที่เรายิง ad เนี่ยมันจะมีปัญหาด้วยนะคะเพราะว่า เอ ไอ ของ ไอ จี เนี่ยเขาจะตรวจเจอเขาจะรู้เลยว่าสมมติโพสต์ของคนนี้อ่ะอย่างเช่นโค้ชแอ้จะบอกมันมีผลต่อการยิง ad ด้วยนะรูปเนี่ยเพราะว่าสมมติคุณยิง ad คนแรกคนที่หนึ่งยิง ad ใช้รูปนี้ใช่ไหมอ่ะเช่นบริษัทบริษัทเจ้าของบริษัทเนี่ย เอ่อเจ้าของบริษัทเนี่ยใช้ใช้รูปนี้ก็คือยิง ad ครั้งแรกคนที่สองเนี่ย ก็คือ ad ก็จะวิ่งดีส่วนอันที่สองเนี่ยคนที่สองถัดมาอ่ะตัวแทนคนที่สองใช้รูปอันนี้อีกอันนึงอ่ะใช้รูปอันที่สองถัดมาค่าการมองเห็นก็ลดลงเพราะเขามองว่าเราเนี่ยไปก๊อปปี้ของอันที่หนึ่งมาก็ยิ่งถ้าคนใช้รูปแบบของแบรนด์หรือใช้รูปของเอ่อ สินค้านั้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราเป็นตัวแทนอยู่นะค่าการมองเห็นของคุณก็ลดลงเรื่อยๆนะคะแล้วมันก็ เอ ไอ ของ ไอ จี เนี่ยเขาก็จะลดการมองเห็นของ ad คุณด้วยนะคะก็คือคนที่ไปอันดับหนึ่งเนี่ยค่ารูปเหมือนกันทำไมรูปเหมือนกันยิง ad เหมือนกันเอ่อทำไมเรายิง ad ได้ไม่ดีเท่าเขารูปก็สำคัญโค้ชแอ้อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคุณนะในทุกๆครั้งที่โค้ชแอ้จะบอกเลยนะสำคัญมากๆคุณต้องไปโฟกัสที่รูป branding ของคุณคุณต้องคุมโทนโค้ชแอ้ต้องบอกเลยคุณต้องคุมโทนคุณเป็นสินค้าเพราะอะไร เวลาที่คนในออนไลน์อย่างเงี้ยเขาดู feed ของคุณสังเกตพฤติกรรมของคนใน ไอ จี คุณก็เหมือนกันเวลาคุณไถ feed มาปุ๊บใช่ไหม อันดับแรกเนี่ยถ้าคุณเห็นสินค้าอะไรก็ตามคุณเห็น ad อ่ะ ad ad หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะเห็น ad ad หนึ่งเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ย คุณจะไม่กดซื้อเลยทันทีอย่างน้อยถ้าเป็นของที่คุณอยากได้หรือร้านนี้สวยอ่ะเหตุผลของคนนะ process ของคนเยอะขึ้นนะก็คือถ้าสวยก็จะกด save ไว้ไม่กด follow สังเกตว่าถ้าสมมติเรายิง ad ไปส่วนมากเนี่ยคนจะ กด save เยอะมากกว่าคนที่กด follow หรือคนที่กดติดตามเพราะว่าอะไรคนใน ไอ จี เนี่ยเขาแบบว่าถ้าไม่ได้ชอบจริงๆอ่ะก็ไม่กดติดตาม อ่าอันนี้สำคัญมากการที่คุณแต่งรูปแต่งภาพมันเป็นต้นทุนทุกอย่าง everything ของการยิง ad ด้วยนะคะทุกคนอ่าสำหรับใครที่ยิง ad ว่าเอ๊ะเหตุผลว่าทำไมเนี่ยวันนี้เรายิง ad ไปแล้วขายไม่ได้ แล้วทำไมยิง ad แล้วคือนักเรียนที่มาเรียนกับโค้ชแอดส่วนมากเนี่ยโค้ชแอดจะให้ทำแบบว่า branding ก่อน ให้ไปต่อให้ร้านรกขนาดไหนเนี่ยลูกศิษย์ที่มาเรียนกับโค้ชแอ้เนี่ยยิง ad ปังทุกคนเพราะอะไรโค้ชแอ้จะลื้อเลยเขาเรียกว่าลื้อเลยนะลื้อบ้านอะนักเรียนที่มาเรียนก็คือโค้ชแอ้ตอกเสาเข็มให้ใหม่ว่าจะต้องทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม คนที่ยังไม่มีงบมาลงเรียนกับโค้ชแอ้ให้ดูคลิปนี้คลิปนี้มีมูลค่านะคะทุกคนอันนี้ต้องบอกเลยนะอ่ะก็คือคุณต้องแต่งภาพ จะให้ยังไงก็ได้รูปคุณตอนนี้อย่าดูรกห้ามดูรกห้าม ไอ จี ดูรกแล้วก็เชื่อเหอะคุณฟังโค้ชแอ้แล้วทำตามเนี่ยคุณขายดีขึ้นแน่นอนแล้วก็คุณต้องดูด้วยว่า ไอ จี ของคุณมันดูสบายตาสบายใจหรือเปล่านะคะอ่ะถัดมา พอเรามีเรื่อง branding และ branding อย่างเดียวไม่ได้ทำให้เกิดยอดขายนะทุกคนสิ่งที่จะทำให้คุณเกิดยอดขายก็คือการทำ marketing คุณต้องมี branding นะแม่ค้าออนไลน์ทุกคนโปรดฟัง <laughs> คุณต้องมี branding คุณต้องมี marketing เพื่อคุณจะขายดีได้นะคะก็คืออ่าคุณต้องมี marketing ด้วย marketing คืออะไรบ้างนะคะก็คือหลักๆเลยนะ marketing เนี่ยจะช่วยในการเพิ่มยอดขายของคุณใช่ไหมถ้าวันนี้คุณเนี่ยเหมือนวันนี้คุณเย็บเสื้อผ้าเสื้อคุณสวยมากเลยคุณ branding สวยมากเลยคุณโพสโพสไปบางทีเนี่ยร้านคุณเนี่ยอาจจะยังแบบคอนเทนต์ไม่ได้สะดุดตามากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณอยากจะขายและคุณก็ต้องยิง ad ไปใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยขายของมายิง ad ทุกคนนะสิ่งที่มันจะทำให้ยอดขายคุณเพิ่มขึ้นก็คือคุณต้องกดโปรโมท ad ใช่ไหมคะแล้วก็เราต้องมีโปรโมชั่นที่ดีแล้วก็ยิง ad ที่ถูกต้องนะทุกคนต้องบอกเลยนะคือกลยุทธ์เนี่ยของการขายดีของคุณเนี่ยคุณต้องมีทั้ง branding แล้วก็ marketing นะคะวันนี้โค้ชแอ้นะจะมี checklist ที่โค้ชแอ้นะเอาไว้ทำกับนักเรียนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้นะแล้ววันนี้โค้ชแอ้จะมาแจกให้กับทุกคนด้วยว่า checklist อะไรบ้างที่จะทำให้คุณขายดีส่วนมากนักเรียนเนี่ยที่มาลงเรียนกับโค้ชแอ้ทำแล้วก็ขายดีขึ้นทุกคนเลยนะคะโอเค อ่ะ อันดับแรกโค้ชแอ้จะย้ำเตือนเลยว่าอย่าทำ ไอ จี ของคุณให้ดูรก หลายๆคนคุณลองกลับไปเช็คดูว่าทำไมคุณขายไม่ดีเพราะส่วนมากฟีดของคุณเนี่ยมันดูรก คนจะ ต่อให้ ad ของคุณนะขายดีขนาดไหนก็ตามต่อให้ ad คุณนะ ad คุณนะรูปสวยมากเลยแต่คนใน ไอ จี เนี่ยเขา ไม่ซื้อเลยถ้าของคุณไม่ถูกมันจะมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมันจะมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคุณลองกลับไปเช็คดูที่เห็น ad คุณครั้งแรกแล้วก็ซื้อเลยหนึ่งก็คือเขาต้องการอยู่แล้ว หรือสองเนี่ยเขาเคยเห็น ad ของคุณมาแล้วอันที่สามเนี่ยก็คือเออสินค้าคุณถูกนะสิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยคุณต้องสร้างความเชื่อใจ คนในออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้มาหยิบจับคนใน ไอ จี เนี่ยยิ่งคนใน ไอ จี เนี่ยเป็นคนที่มี taste ค่อนข้างเยอะทุกคน คุณขายสินค้าเนี่ยคุณต้องให้เกียรติลูกค้าโค้ชต้องพูดคำนี้นะอ่าคุณต้องทำ ไอ จี ของคุณให้ดูแพงเวอร์เวอร์เลย คือเหมือนแบบเขาไม่ได้มาเดินห้าง เขาไม่ได้มาหยิบจับสินค้าของคุณ สิ่งที่มันจะทำให้คนเนี่ยซื้อของของคุณก็คือ คุณต้องทำ up ลูกตาเขาก็คือ ไม่ใช่ว่าคุณขายของไม่ตรงปกนะ อันนี้เรื่องอีกเรื่องนึงนะ ก็คือคุณต้องทำ branding ของคุณให้ชัดเจน คุณต้องปั้น ไอ จี ของคุณให้ดูสวยและดูแพง คนเนี่ยจะดู first impression เหมือนวันนี้คุณเจอคนหล่อกับคนไม่หล่อ คุณก็ต้องเลือกดู เลือกอย่างน้อยเนี่ย คุณต้อง ถ้าคนมีคนมาจีบคุณ คนหล่อ คนไม่หล่ออย่างนี้ใช่ไหม คนไม่หล่อ เอ่อ คนหล่อเนี่ย คุณต้อง อ่ะ อย่างน้อยเขาก็น่าสนใจเพราะหน้าตาดี เหมือนกัน คนใน ไอ จี ก็เหมือนกัน เขาจะเลือกติดตาม เลือก save เพราะว่าคุณหน้าตาดี คุณ ไอ จี คุณดูสวย อ่ะ อันที่สองเนี่ยก็คือ feed ของคุณต้องดูชัดเจนด้วยนะคะทุกคน คุณต้องเล่าเรื่องราวเก่ง โค้ชแอ้บอกเลยว่า ถ้าคุณเนี่ยไม่เล่าเรื่องราวเก่งเนี่ยก็คือมันก็จะทำให้มันสื่อสารไม่ชัดเจน คนใน ไอ จี จะเป็นแบบนี้ เหมือนเราเหมือนกัน ทุกคน ถ้าใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณลองไปเสพ ไอ จี เยอะๆ คนที่อยู่ใน ไอ จี เนี่ยเขาทำยังไงบ้าง โค้ชแอ้บอกเลยว่าเขาจะลงทุนในการทำรูป ทำภาพมากๆเลย ซึ่งถ้าใครที่มาเรียนกับโค้ชแอ้นะ โค้ชแอ้จะให้การที่คุณเนี่ยปรับ feed ของคุณ ปรับ ไอ จี ของคุณเนี่ยให้เป็นต้นทุนของการยิงแอด เพราะหลายๆคนเนี่ยสมมติวันนี้คุณมีงบ หนึ่งหมื่น บาท ในการที่จะยิงแอดใช่ไหม อย่างน้อยเนี่ย สองพัน บาทแรกของคุณเนี่ย โค้ชอยากให้คุณเนี่ยไปจ้างช่างถ่ายรูป หรือไปจ้างนางแบบอินฟูอะไรก็ตาม เพราะว่าอะไร คุณยังเหลืออีก แปดพัน เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ได้ทำ feed ของคุณให้ดีนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่โค้ชแอ้เนี่ยไปปรับ feed แล้วก็ได้ไปทำ checklist กับลูกศิษย์เนี่ยขายดีขึ้นทุกคน อ่ะ คุณต้องวางแผนด้วย อ่ะ ข้อสามนะ คุณต้องวางแผนด้วย เวลาที่คุณวางแผนเนี่ย โค้ชแอ้จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยวางแผนในแต่ละเดือน ว่าเดือนนี้คุณจะขายอะไรบ้าง เดือนนี้คุณจะโฟกัสอะไรบ้าง เพราะว่าคุณจะไม่ได้หลุดเฟรม คุณจะไม่ คุณจะเป็นแม่ค้าแบบที่เป็นคนแบบ professional นะ คือใครที่มาเรียนกับโค้ชแอ้คุณต้องดู professional มันจะต้องทำอะไรเยอะขึ้น ถ้าคุณอยากจะขายดีตอนนี้ คุณขายดีได้แน่นอน ถ้าคุณทำตามเนี่ยที่โค้ชแอ้บอกไปนะคะ อันนี้คือต้องบอกทุกคนเลยนะ พอเราเนี่ย อันที่หนึ่งใช่ไหมทุกคนก็คือคุณต้องปั้น ไอ จี ก่อน อ่า ทำ ไอ จี ให้ไม่ดูรก อันที่สองสื่อสารชัดเจน คุณเป็นใคร แบรนด์คุณทำอะไร อันที่สามเนี่ย วางแผนในแต่ละเดือน การวางแผนเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยคุมโทน คือมันวางแผนมาแล้ว คุณรู้แล้วว่าเดือนนี้คุณจะขายอะไร เสื้อผ้าคุณจะไปแนวไหน อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหม คุณต้องขายเสื้อผ้าแนวบางๆ นู่นนี่นั่น แบบซัมเมอร์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ต้องสื่อสารให้มันชัดเจนว่า เออ ช่วงนี้อากาศร้อน ไม่ใช่แบบช่วงหน้าร้อนมาขายเสื้อผ้าหนาๆเงี้ย ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ เราต้องวางแผนแล้วก็เราต้องมี season ต่างๆนะคะ เราต้อง refresh โค้ชแอ้บอกเลยว่าไอคนใน ไอ จี เนี่ยเป็นคนที่ต้อง refresh ข้อมูล refresh รูป refresh ภาพ อย่าเอารูปเก่ามาใช้ซ้ำๆนะคะ ส่วนอันที่สี่นะคะก็คือคุณถ้าคุณจะยิงแอด โค้ชแอ้อยากให้แนะนำว่าคุณที่โค้ชแอ้บอกก็คือมี หนึ่งหมื่น บาท เอา สองพัน แรกเนี่ยเอาไปจ้างช่างถ่ายรูปหรือให้ influ นู่นนี่นั่น แล้วอัน แปดพัน ที่เหลือเนี่ยคุณมายิงอ่ะยิงอะไรบ้าง ก็ยิงอ่ะ profile view สักสัก สี่พัน อ่ะแล้วอีก สี่พัน เนี่ยก็ไปยิง retarget นะคะ รับรองว่าคุณเอาเทคนิคนี้เนี่ยคุณจะขายดีขึ้นแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่วันนี้เนาะสนใจนะอยากจะลงเรียนกับโค้ชแอ้นะโค้ชแอ้จะพาทำ checklist ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ นะคะ ให้กับทุกคนหมดเลยนะสำหรับคอร์สปั้นธุรกิจบน ไอ จี นะคะ ทุกคนถ้าสนใจนะราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมากๆทุกคนโค้ชแอ้ไม่มีคอร์สถูกขนาดนี้แล้วนะ แต่ว่าโค้ชแอ้อยากให้ทุกคนที่อ่าอยากให้ทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ของโค้ชแอ้ที่มาดูโค้ชแอ้ในช่องนะคะ ก็อยากให้ทุกคนขายดีด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ